ไอ้อ้วน อ้วนไหมอ้วนไหมอ้วนไหม <laughs> เปื้อนหมดเลย อันนี้สีขาว <laughs> เขามาไหน ตีกันแล้วครับตอนนี้3 รุม 1 4แล้วครับ4 รุม 1 <laughs> เล่นกันดีๆ <laughs> โอ้ยกัดกัด จึ๊กจึ๊ก มีมวย2คู่1คู่2คู่ <laughs> แยกย้ายก่อนแยกย้ายแยกย้ายพักยกเอากัดกันจริงนะ ไปแทะรังแล้วครับผม สนใจเข้าหน่อยสิ <laughs> ไอ้ดำโดนลุม <laughs> เออ ไอ้ดำโดนลุมครับผม จะกัดกันทำไมเนี่ยฮะ คันคันคันน้องคัน ไหนสวัสดีกล้องหน่อย มานี่มานี่มานี่เออเออเออ ตีกันละตีกันละมา สวัสดีครับ <laughs> อันนี้มวยคู่รอง อันนี้มวยคู่เอกครับผม <laughs> สีไม่เหมือนเพื่อน มาไปออกมาเป็นสีดำโดนลุมครับผม <laughs> พอพอแยกย้ายแยกย้าย แยกย้าย <laughs>